โอ้ สวัสดีครับ นี่ไม่ใช่รายการโจโฉนะฮะ ช่วงล็อกดาวน์ดูโจโฉบ่อยไปหน่อยครับ เปิดตัวแบบโจโฉซะเลย วันนี้ครับ ก็ ผมคิดว่า กล้องที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ หลายคนน่าจะเห็นแล้วว่าภาพสวย กว่าเดิมๆที่ผ่านมา <laughs> มันไม่ใช่กล้องตัวเก่าที่เราเคยทำจมน้ำ หรือว่ากล้องตัวเก่าที่เราเคยทำ ตั้งอยู่แล้วตกตั้งไม่รู้กี่ครั้งจน ตกจนแตก พอแตกแล้วเนี่ยเราก็ยังใช้ซีรีส์นี้เดิมๆมาอยู่ตลอดนะกับ A73 เนี่ย คือ Sony A7 Mark III เนี่ยตอบไปเลยว่าหลายๆคนที่เคย ถามว่าพี่เบนซ์ใช้กล้องอะไรอยู่ แล้วเราก็พยายามตอบเท่าที่ตอบได้นะว่า เราใช้กล้อง Sony A7 Mark III มาตลอด คือเราซื้อตั้งแต่ Pre-order น่าจะประมาณ 5 ปีที่แล้วแล้วเราก็ใช้ยาวมาจนมีอีกตัวหนึ่งพอมีอีกตัวหนึ่งเราก็ยังใช้ยาวมาตลอดไม่ยอมเปลี่ยนไปอันไหนเลย จนวันเนี้ยผมเปลี่ยนละ ผมพอแล้ว A7 Mark III เพราะว่าผมมีตัวอื่นที่น่าสนใจกว่า ที่กำลังถ่ายอยู่ตอนนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ศักยภาพความน่าสนใจเนี่ย จะเป็นยังไงกับ A7 Mark IV ครับ เป็นวันที่เงียบมากแล้วก็ไม่มีใคร เดินมากับเราเลยนะ ตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติเขาชะเมาเขาวง กำลังจะเดินขึ้นไป บนยอดของน้ำตกเท่าที่เขาจะให้เรา ขึ้นไปได้นะ ต้องบอกว่าเป็นคลิปคนเห่อกล้องใหม่ ตัวใหม่ เราว่ามีคนรอ A7 Mark IV ซีรีส์นี้อยู่เยอะแหละ เพราะว่ามันเป็นแบบ เป็นตัวที่มันพัฒนาจาก A73 มาได้ดีนะคือจริงๆอย่างแรกเลยที่ เรารู้สึกนะที่เรารอสิ่งนี้ก็คือว่าการถ่ายวิดีโอเนี่ยมันได้ 10 บิต จากตัวเดิมที่มันบิตไม่ถึงขนาดนี้อาจจะเป็น 8 บิตอยู่ ก็พอเป็น 10 บิตเนี่ยมันทำให้สี skin tone อะไรต่างๆ มันก็จะดีขึ้น ซึ่งความจริงก็มีใส่ S-Cinetone มาให้ด้วยนะ ถ้าหลายๆคนตามอยู่ก็จะรู้ว่า S-Cinetone นะเป็นสีที่ ชาว cinema ทั้งหลายเนี่ยก็ รอคอย ก็ดีฮะ ความจริงผมพอผมได้มาผมก็ รีบเอามาเที่ยวเลย คือเหมือนกล้องเนี่ยเป็นตัว ให้เราออกมาเที่ยวเหมือนกันนะ เหมือนกับคอนเซปต์เขานะที่ออกมาตัวเนี้ยแค่บิดชีวิตก็เปลี่ยน คือเราสามารถ มีปุ่มเนี่ยที่บิดจาก วิดีโอเป็นภาพนิ่ง ภาพนิ่งเป็นวิดีโอเป็น S&Q slow ทุกอย่างมันแบบมันทำง่ายขึ้นนะในปุ่มเดียว เราก็รู้สึกว่า คือมันมีหลายอย่างที่เราแบบโอ้โหน่าทำอย่างนี้ตั้งนานแล้ว <laughs> แต่ว่าโอเค วันนี้เราได้ใช้แล้วใน feel เนี้ย พอเราใช้นะอย่างแรกที่เรา เอาออกมาใช้ตอนเดินขึ้น ไปน้ำตกเนี่ยนะเรารู้สึกว่า โฟกัสแบบไวเวอร์มากในที่ที่แบบขนาดแสงน้อยๆ ที่บางทีตัวเก่าของเราใน A73 เนี่ยจับโฟกัสไม่ค่อยติดแล้วล่ะ โฟกัสเร็วมาก อย่างที่เห็นว่าจับรองเท้าไว ขามาเท้าขามาเท้า ไวจริง เชื่อแล้วครับตัวนี้ Behind the scene ก็ต้องเดินกลับไปเก็บ จริงๆแล้วกล้อง A7 Mark IV เนี่ยฮะเขาก็ เคลมกันว่าเป็น กล้องไฮบริดนะ เป็นซีรีส์ที่ผมรออยู่ นาน เพราะว่า บางทีเราต้องอย่างที่เห็นว่าเราถ่ายทั้งภาพนิ่งแล้วก็ถ่ายทั้งวิดีโอด้วย เราก็อยากได้ภาพนิ่งที่มันแบบ ก็ต้องคมชัดระดับหนึ่งอะ ตัว A7 Mark III เนี่ยทำได้24 ล้าน 24.2 ล้านพิกเซลนะ พอมาตัว Mark IV เนี่ยเขาอัพไปถึง 33 ล้านพิกเซลก็ คือไม่ต้องพูดถึงว่าภาพเนี่ยคมชัดมากกว่าเดิมเยอะ ไม่ได้หนักไปทางวิดีโอมากเกินไปไม่ได้หนักไปทางภาพนิ่งมากเกินไป เป็นไฮบริดที่รู้สึกว่า โอเคบางทีเราก็อยาก สลับโหมด ที่ต้อง ถ่ายทั้งสองแบบ ก็ทำได้โดยไม่ค้าเขินนะ โอเค บางทีการถ่ายแบบ vlog หรือว่าการทำช่องถ่าย YouTube Facebook นะฮะ ผมว่า เรื่องกล้องเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่ หลายคนที่ดูสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่า ดูไลฟ์สไตล์อื่นๆเนี่ย ก็อยากรู้นะว่าใช้กล้องอะไรกันแล้วก็ ใช้กล้องอะไรดีที่แบบ อยู่กับเรานานๆนะไม่ใช่ว่า อาจจะออกทุกปีจนเราแบบต้องซื้อทุกปีอย่างนี้เราก็อาจจะไม่ไหว บางทีอาจจะไม่ค่อยได้เห็น เบนซ์ vlog เท่าไหร่นะเพราะว่า กล้องเบนซ์มัน flip ไม่ได้ A7 Mark III มัน flip หน้าจอไม่ได้ เราก็เลย ไม่ได้ vlog พอเรา flip ได้ A7 Mark IV เนี่ยเราก็ vlog ใหญ่เลย ผมรู้สึกว่ากล้องหลักของเราอะ ตัวมันหลายหมื่น ก็ต้องหาตัวที่ไฮบริดที่มันอยู่กับเราได้นานๆหน่อย โอ้ นี่น่าจะมา มีป้ายข้างหน้าแล้ว ไม่มีเพื่อนเลย เป็นเส้นทางแต่เขาไม่เที่ยวกันตอนนี้ ก็ที่นี่เขาก็มีปลาพวงนะที่แบบ เยอะมากเลย โอ้ น้ำใสมากความจริงเป็นฤดูฝนไม่คิดว่าน้ำจะใสแบบนี้นะ อ๋อนี่คือปลาพวง ตัวใหญ่อยู่นะ ก็เหมือนเป็น behind the scene ของไกจินเหมือนกันนะ ว่าแบบ ทุกครั้งที่เราเจอเนินแบบเนี้ยเราจะมาท้อถอย เฮ้ยไม่ต้องถ่ายหรอกอะไรเงี้ยไม่ได้นะเพราะว่า เราก็ต้องควรจะเก็บบรรยากาศให้ครบเราอาจจะเหนื่อยกว่าคนอื่นเป็น2เท่า แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะเรายังหนุ่ม ลงไปเก็บกล้องต่อ ไม่ได้เหลือบากกว่าแรง โอ้ AF ล็อกตา สักทีกว่าจะกดใช้เป็น โอ้ย ที่สำคัญก็คือ ตอนนี้เราสามารถถ่าย 4K ได้แบบ 60 frame rate แล้ว ก็ทำให้เราไป slow ได้ในเวอร์ชันที่แบบ เจาะ 4K เนาะบางครั้งผมว่าเป็นคนที่ชอบพกเลนส์55 ตัวเดียวแล้วใช้ยาว จะมี 20 ติดไว้ตัวหนึ่งเอาไว้แบบถ่ายวายเนาะแต่ว่าในระหว่างที่ เราใช้แต่ 55 เนี่ยบางครั้งเราต้องแบบต้องเจาะ tele ไปด้วยที่แบบ สมมุติว่าสิ่งที่เราต้องถ่ายอยู่ไกลบางทีเราเคยเจอช้างป่าอยู่ไกลมาก เราก็เลือกที่จะ กดถ่าย 4K ไป แล้วเราค่อยไป crop ไปซูมเอา มันก็ยังได้ภาพที่ใกล้ขึ้นมาระดับหนึ่งอะเนาะสำหรับคน ที่แบบต้อง 3 in 1 อย่างเบสนะเพราะว่าเราเดินทางเราไม่อยากแบกของเยอะ เราก็ ต้องมีวิธีปรับตัวเข้ากับ การถ่ายของเราว่าไม่งั้นมันจะเป็นการแบกของไปออกกองแล้วมันก็จะเริ่มไม่สนุกละ เราก็อยากแบกไปเท่าที่เราแบบเรา happy คิดว่า เป็น2 กิโลที่ ก็ไม่เหนื่อยมากนะเพราะว่า ยัง ไม่ชันเท่าไหร่ แล้วก็วันนี้แดดไม่ร้อนเท่าไหร่ด้วย ไปไปมาๆเดินมาตั้งไกลแล้วมัวแต่บ้ากล้อง ลืมว่า พกน้ำขึ้นมา ไม่ได้พกน้ำขึ้นมา ก็ ไม่มีน้ำกิน ดันพกแต่กล้วยมา ยายให้หน้าปากซอยให้มา มีแค่กล้วย ไม่มีน้ำดีนะยังมีกล้วย ผมรู้สึกว่าที่เขาบอกว่ากันสั่นเนี่ย เขาเปลี่ยนตัวใหม่มานะเป็นแบบระบบ 5.5 ที่เรารู้สึกว่า มันก็นิ่งกว่าที่คิดอย่างที่คิดนะใช้มือเนี่ยเดินถือไปเรื่อยๆถ่ายไปเรื่อยๆด้วยเลนส์20 f 1.8 ความจริงแล้วตอนเปิดเครื่องมา ก็ไวขึ้นด้วยนะ A7 Mark IV ไวกว่า A7 Mark III เยอะเพราะเขาเปลี่ยนระบบใหม่มาให้มันไวขึ้นไม่ว่าจะเป็นการส่งไฟล์หรือว่า ไม่ว่าจะเป็นการเปิดเครื่องหรือว่าคลิกไปโหมดต่างๆนะ ซึ่งจริงบอกตามตรง ก็หวังว่าโซนี่จะไม่โกรธกัน ผมว่า A7 Mark III มันค่อนข้างที่จะช้าไปนิดหนึ่งตอนที่ใช้อยู่นะ แต่ตอนนั้นมันก็ไม่ได้ติดอะไรมากหรอกเพราะว่ามันยังไม่มีตัวที่ดีกว่าไงแต่พอมาเทียบกับตัวนี้ก็ นี้แหละ ว่าแต่ ยังไม่ถึง ถึงแล้ว โอ้ แสงเย็นพอดี ไม่มีใครเลย มีแค่ เราคนเดียว ก็ท้ายที่สุดตอนเจอวิวแบบนี้เนาะ เราก็คงต้องถ่ายรูปกันเป็นที่ระลึกหน่อย มาถึงจนได้ ก็ดูเหมือนจะมีแค่ ผมคนเดียวนะฮะที่มาปลายทางของน้ำตกวันนี้นะเพราะว่า ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเลย นี่น่าจะเป็นสุดทางแล้วล่ะที่เราสามารถขึ้นไปได้นะฮะที่เขาอนุญาต ก็ เดินไม่ยากเกินฮะแล้วก็ ชุ่มฉ่ำตลอดเส้นทาง ไม่มีน้ำก็แย่เหมือนกัน <laughs> มีกล้วย ที่ได้จากยายมา สำหรับใครที่อยากได้ A7 Mark IV นะก็เขาเปิดตัววันที่ 21 ตุลาแต่กว่าของจะมาก็น่าจะเป็นช่วงธันวานะก็อดใจรอกันสักนิดนึง ซึ่งผมก็คงต้องกลับแล้วล่ะเพราะว่าฝนจะตกแล้ว ถ้าฝนตกเราอยู่ในนี้ก็น่าจะไม่ดีแล้วอยู่คนเดียวด้วย ก็ ขอบคุณมากครับที่ติดตามกันนะ โอ้ปลา โอเคไปก่อนแล้ว